ครับผมสวัสดีครับผมหมอดูนำโชคนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการ บันทึกคลิปวิดีโอฮะการทำนายดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ในปี 2560 นี้นะฮะ ก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินภาพรวมของคนเกิดวันอาทิตย์ ว่าจะเป็นเช่นไรบ้างอย่างไรบ้างครับ ไพ่ป๊อกนี้ก็จะมีอายุในการทำนาย ประมาณ 3 เดือน 6 เดือนครับอย่างช้าก็ไม่น่าจะเกินปีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคำทำนายเป็นเช่นไรอย่างไงบ้างนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ อธิษฐานจิตฮะ สับไพ่แล้วก็เรียงไพ่ ไว้นะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาไล่อ่านคำทำนายกันนะฮะ ผมดูคร่าวๆนะคนเกิดวันอาทิตย์นะครับก็จะเด่นในเรื่องของการงานทีเดียวนะฮะเรื่องการงานจะดีมากนะจะเด่นเลย มีการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่คนโตผู้มีอิทธิพลคนมีอำนาจนะในที่นี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของราชการก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานราชการก็ได้ครับผม รวมไปถึงคนต่างชาติก็ได้ผู้ที่มีอำนาจที่เราจะต้อง ไปร่วมงานกับเขาหรือไปหางานจากเขา แล้วมันจะได้เงินมานะครับ แล้วมันมีการพูดคุยเจรจาติดต่อ ซึ่งผมมองแล้วก็ ประสบความสำเร็จสมหวังดั่งใจนะสมหวังดั่งใจอย่างที่ใจเราคิดโดยรวมแล้วคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะฮะ สำเร็จดีในเรื่องการงานครับผม ในเรื่องการงานใช้ได้เลยนะเด่นดีทีเดียวจะติดต่อ ธุรกิจการงานค้าขายอะไรกับใคร รวมไปถึงบุคคลที่เป็นรวมไปถึงบุคคลต่างชาติเอ่ยคนที่มีอำนาจหน้าที่ในวงราชการเอ่ยผู้มีอิทธิพลพ่อค้า คนหลักผู้หลักผู้ใหญ่คนโตใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะครับผมแต่ว่า เราจะได้เงินเข้ามานะของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ามันเป็นการเงินของคนวันอาทิตย์มันเป็นก้าวเข้าหลังตัดนะมันจะต้องเป็นเงินที่เราจะต้อง ออกแรงหน่อยแสวงหาหน่อยดิ้นรนหน่อยคือเราจะต้องทำงาน ถึงจะได้เงินมาอยู่ดีๆจะได้เงินไหลมาเป็นก้อนเลย ราชรถมาเกินเลยปุ๊บๆไม่ได้ฮะคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ปีนี้จะต้องดิ้นรนแสวงหา เหงื่อไม่ออกเหงื่อไม่ตกไม่มีทางได้ตังค์นะ นี่คือดวงชะตา ของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงระยะเวลาปีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียงขึ้นไป ไปขึ้นไปครับวนจากขวามาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นกลุ่มๆไปนะฮะ ผมจะไม่ยกกล้องมาถ่ายนะเพราะว่ากล้องมันกลับไม่ได้มันไม่สะดวกที่จะ เอามาถ่ายฮะ เดี๋ยวผมหยิบไพ่ขึ้นมาเข้ากล้องดีกว่าฮะ เพื่อความสะดวกนะฮะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยไล่เรียงขึ้นไปอ่านไปนะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบไพ่ที่สำคัญในกลุ่มในวงเนี่ยเอามา อ่านกันนะฮะดูแล้วอุ้ยตรงนี้มันสำคัญดูแล้วตรงนี้มันสะดุดตรงนี้มันใช่เดี๋ยวเราหยิบมาอ่านกันเลยดีกว่าฮะ แต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยทำงานกับผู้หญิง ไม่ค่อยจะสู้ดีนะติดขัดกับเรื่องผู้หญิงนะ ฮะ ไปทำงานติดต่อร่วมงานกับผู้หญิงคอนเน็กงานติดต่องานจอยงานกับผู้หญิงเนี่ยไม่จะสู้ดีนะผู้หญิงจะทำให้ทุกข์ใจทำให้ติดขัดนะฮะ ทำให้ติดขัดนะ เดี๋ยวผมจะไล่รวมมาไล่มาไล่มา แล้วก็เป็นทุกข์ใจด้วยนะคุณวันอาทิตย์เนี่ยระวังมีเรื่องที่หวังที่คิดไว้ ไม่สำเร็จนะ แล้วมารวมกับกลุ่มผู้หญิงพวกนี้มีปัญหานะฉะนั้นคุณวันอาทิตย์เนี่ยให้ระวังเรื่องผู้หญิงนะ รวมไปถึงเรื่องชู้สาวด้วยนะคุณวันอาทิตย์คุณอย่าเจ้าชู้คุณอย่าสร้างปัญหานะคุณอย่านอกลู่นอกทางงานคืองานให้คุณตั้งใจทำนะถ้าคุณไปเกี่ยวข้องนอกลู่นอกทางกับเรื่องผู้หญิงเนี่ย มันจะสร้างความหนักใจมาสู่เราสร้างปัญหามาสู่เราแล้วสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจไว้มันจะล้มเหลวด้วย นะครับผมรวมไปถึงเรื่องการงานด้วยนะเรื่องการงาน นะฮะ ถ้าเราจะไปติดต่องานเนี่ย กับผู้หญิง รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยราบรื่น นะฮะ มันไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรอย่าฝากงานไว้กับผู้หญิงหรืออย่าไว้ใจผู้หญิงให้ทำงาน ที่สำคัญสำคัญ นะฮะที่สำคัญสำคัญ เราต้องคอยควบคุมดูแลไปด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด แล้วรวมไปถึงเรื่องชู้สาวด้วยนะอย่าสร้างปัญหาไม่งั้นงานใหญ่เสียเลยล้มเหลวเลยสิ่งที่หวังคาดหวังอะ เสียหายทันทีเลยนะดูแล้ว ก็ให้ระวังนะเรื่องผู้หญิงนะครับ ไล่เรียงไปอ่านไปอ่านไปอ่านไปนะ เรื่องการเงินนะเรื่องการเงินนะ ก็ราบรื่นดีนะฮะหมุนเงินคล่องไปได้สามารถไปได้ว่าคุณจะทำธุรกิจค้าขายอะไรอยู่ลงทุนอะไรอยู่ งานก่อสร้างรับเหมาอะไรเอ่ยนะก็ยังสามารถหมุนเงินไปได้นะแต่ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะเป็นเงินที่จะต้องออกแรงทั้งนั้นเลยนะนี่ก็เช่นกันนะ จะได้เงินมาเนี่ยต้องทำ ต้องไปติดต่อต้องเดินทาง นะถึงจะได้แต่ พื้นฐานโดยรวมจากไพ่เนี่ยถือว่าราบรื่นดี ถือว่าราบรื่นดีติดต่อพูดคุยอะไรประสบความสำเร็จสมดังใจปรารถนาดีนะครับ แต่เสียอย่างเดียวเสียเรื่องผู้หญิงนะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะฉะนั้นให้ระวังนะเดี๋ยวผมจะสรุปคำทำนายของคนเกิดวันอาทิตย์โดยรวมให้ฟังนะครับ นะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดจะไปจอยงานติดต่อ กับผู้หลักผู้ใหญ่คนโตผู้มีอิทธิพลเนี่ย นะฮะบุคคลตรงเนี้ยเป็นคิงโพดำนะ คุณวันอาทิตย์จะเข้าไปเนี่ย ต้องมีความอ่อนน้อมนะต้องมีความอ่อนน้อม ต้องเข้าไปอย่าง อวดรู้อย่าอวดฉลาดอย่าอวดเก่งกับเขาเลยไม่งั้นคุณจะพลาดงาน แล้วคุณต้องมีความซื่อสัตย์กับเขาด้วยนะแล้วคุณจะได้ประโยชน์จากเขา อยู่เรื่อยๆเลยเขาจะไว้ใจเราเขาจะให้งานเราเขาจะ อุปถัมภ์ช่วยเหลือเรานะ บุคคลคนนี้ฮะหมายถึงคนต่างชาติด้วยนะ หมายถึงผู้มีอำนาจในหน้าที่การงานราชการด้วยผู้มีอิทธิพลด้วยผู้หลักผู้ใหญ่คนโตนะ คนแบบนี้เราจะเข้าหาเขาเนี่ยเราอย่า ไป อวดรู้อวดเก่งอวดฉลาดเขานะให้เราเข้าไปแบบ เด็กเข้าหาผู้ใหญ่ นะแล้วก็ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะเราจะประสบความสำเร็จเราจะได้งานกับเขา เอาล่ะนี่คือดวงโดยรวมของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเอานะเดี๋ยวผมสรุปนะ การงานดีนะการงานดีเด่นนะการเงินพอไปได้ใช้ได้หมุนเงินผ่านพ้นไปได้นะแต่ว่า จะต้องออกแรง จะต้องทำงานถึงจะได้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์แต่แล้วก็ให้ระวังเรื่องผู้หญิงนะ เรื่องงานเอ่ยเรื่องความรักเอ่ยอย่างนอกลู่นอกทางครับผมไม่งั้นจะเสียหายได้ ครับผมโอเคนะ โอเคนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะเขาจะเมตตารักเรา ช่วยเหลือเราเราจะได้งานกับเขา ครับผมนี่คือ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ แบบคร่าวๆโดยรวมนะครับผม ภายในปี 2560 นี้ครับผม เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาฮะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปของคนเกิดวันจันทร์ เรียงไปเรียงไปได้เรียงไปจนครบทั้ง7วันนะฮะก็ขอให้รอกันหน่อยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่มีบางท่านมาคอมเมนต์ก็ให้ความสนใจนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ